สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับ Saranrom Coin Channel นะครับ YouTube นะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ช่องนี้นะครับ ก็ผมมีช่องสำรองอีกหนึ่งช่องนะครับ ชื่อช่องว่าผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ทั้งสองช่องนะครับ นี่นะครับ line ไอ ดี ติดต่อทางร้านนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ เน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ ผมไม่สะดวกรับโทรศัพท์นะครับ เพื่อนๆมีอะไรจะสอบถามนะครับ ต้องการขายต้องการซื้ออะไรนะครับ แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปส่งข้อความมาทักไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาให้ดูเหรียญแปลกนะครับ ที่ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ ที่พบเจอในระบบหมุนเวียนก็คืออะไรก็คือเหรียญที่ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันใช้ในระบบหมุนเวียนนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญตัวนี้นะครับ <coughs> พิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวพูดถึงราคาก่อนนะครับ ราคารับซื้อของทางช่องนะครับ เริ่มต้นที่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญนี้ที่ผมซื้อมาผมซื้อมา หกร้อย บาทนะครับ จาก เอฟ ซี พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ แบ่งปันมาให้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่ามันเป็นเหรียญอะไรนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ นี่นะครับ แต่ว่าอันนี้คือแบบปกตินะครับ ที่ผมจะให้ดูก่อนนะครับ หมุน ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือแบบปกติทั่วไปนะครับ ยอดเจดีย์จะหันลงด้านล่างนะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ เราสังเกตยังไง เราตั้งเหรียญขึ้นแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหัว แล้วก็เราหมุนนะครับ อันนี้คือแบบปกตินะครับ ยอดเจดีย์จะทิ่มลงด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้กันนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้คือเหรียญที่ผมจะรับซื้อนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เหรียญนี้ก็ยังพบเจออยู่จริงๆ เพราะว่าเหรียญนี้ก็คือพี่ เอฟ ซี นะครับ จากโคราชส่งมาขายนะครับ เหรียญนี้ซื้อมา หกร้อย นะครับเพื่อนๆ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพความสวยของเหรียญนะครับ แต่ว่าเริ่มต้นที่ ห้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นเหรียญในกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวดูเหรียญนี้กันนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เหมือนกับเหรียญที่แล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านหัวตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราหมุนนะครับ นี่ เดี๋ยวผมหมุนแบบนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองเอาไม้เสียบ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะส่งเหรียญแนวนี้มาให้ผมประเมินราคานะครับ เพื่อนๆใส่ไม้แบบนี้มานะครับ นี่นะครับ แล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ ผมจะดู ตรวจสอบได้ง่ายนะครับ ว่ามันตรงหรือว่าเอียงนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มีราคานะครับ ทางช่องรับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่ห้าร้อยนะครับ สูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับ ทุกปีพศนะครับ ยกเว้นปีกาญจนาปีสามเก้านะครับ เหรียญรุ่นนั้นจะเป็นพระเศียรตรงอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะขายปีกาญจนาปีสามเก้าต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อันนี้หมุนให้ดูเลยนะครับว่า เหรียญตัวนี้มีโอกาสพบเจออยู่เรื่อยๆนะครับ ต้องรู้จักสังเกตนะครับ ผมเคยแลกเหรียญมาคัดแต่ผมก็ไม่เจอนะครับ เพราะว่า เหรียญมันเยอะนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ แต่ว่าสำหรับบางท่าน ก็ลองลองดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือลักษณะเหรียญที่มีราคานะครับ ทางช่องรับซื้อ เหรียญนี้ผมซื้อมาเหรียญละหกร้อยบาทนะครับ ตามสภาพนะครับเพื่อนๆ ลองลอง ถ้ามีก็ลองส่งคลิปมาดูนะครับ ส่งคลิปสั้นๆนะครับ สัก สิบถึงสิบห้าวินะครับ อย่าส่งคลิปยาวเกินไป เพราะว่า บางทีไลน์มันเล่นแล้วมันสะดุดนะครับ เน็ต เน็ตอาจจะดีแต่ว่า ด้วยระบบของไลน์นะครับ มันทำให้เล่นคลิปไม่ต่อเนื่องนะครับ ส่งคลิปสั้นๆมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเอียงนะครับ ราคาจะ ไม่สูงนะครับ ผมจะไม่ค่อยได้รับซื้อนะครับ จะรับซื้ออย่างน้อยๆก็คือเป็น เป็นขวางนะครับ ตัวนั้นจะชัดเจนและพอจะขายได้ราคามากกว่านะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นขวางก็ราคารับซื้อ สองร้อยถึงห้าร้อย นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตรงนะครับ ซื้อ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ถ้าใครมีพอใจในราคาที่ทางช่องเสนอไปนะครับ ก็ยินดีรับซื้อนะครับ นี่นะครับ หมุนให้ดูนะครับ อันนี้คือแบบที่รับซื้อนะครับ แต่ว่า แบบที่ไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่นะครับ หมุน เนี่ย เจดีทิมแบบนี้ก็คือ เป็นพระเศียรกลับปกตินะครับ แต่ว่าที่ทางช่องรับซื้อก็คือแบบนี้นะครับ พระเศียรตรงนะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆเหรียญ ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะ เยอะมากนะครับ หลายปีพศนะครับ โอกาสผิดพลาดก็มีนะครับ ก็เหมือนตัวเนี้ยก็ส่งมาขายนะครับ ตัวนี้พี่เขาส่งมาขายนะครับ จากโคราชนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ เกินมาแบบ หลายร้อยเท่าครับ จาก ยี่สิบห้า สตางค์อ่ะ นะครับ ก็ลองลองหาดูนะครับ เพิ่มมูลค่าได้จริงๆนะครับ แล้วก็ยังมีอยู่จริงๆ แล้วก็รับซื้อจริงๆนะครับ เพื่อนๆลองลองลองดูนะครับ ถ้ามีแล้วก็สนใจอยากจะขายก็ทักทักผมมาได้นะครับ ผมจะขึ้น พิมพ์ไลน์ไว้ให้นะครับ ติดต่อทางไลน์เน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆนะครับ โทรมาผมไม่สะดวกรับสายนะครับ เพราะว่าผม มีงานประจำ หลายๆอย่างนะครับ ก็ จะไม่ค่อยได้รับโทรศัพท์นะครับ เพื่อนๆส่งไลน์มาผมจะมาเปิดอ่านนะครับ แล้วก็จะตอบกลับไปนะครับ เพื่อนๆเน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ ตัวนี้ มีราคานะครับ ซื้อขายได้จริงนะครับ ทางช่องการันตีรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญตัวหลักของทางช่องด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ กับ รายการรับซื้อ อื่นๆของทางช่องที่จะมานำเสนอนะครับ สาระความรู้แล้วก็อัปเดตอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับวงการเหรียญนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ